ส่วนทางด้านนักแสดงอารมณ์ดีสุด hyper นะครับอย่างหนุ่มตั๊ก บริบูรณ์นะครับก็มีข่าวดีมาบอกให้ได้ทราบเป็นที่ทั่วกันด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือเลิกวิวาห์กับแฟนสาวแอร์โฮสเตสชาวมาเลเซียนะครับที่มีชื่อว่าน้องแอลซี่นะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมกลางปีนี้นะครับโดยงานจะจัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะครับตอนนี้ได้ประธานในงานแล้วนะครับนั่นก็คือพี่นีโน่เมธานีนะครับส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับก็คือหนุ่มจ๊อบนิธินะครับและก็ได้พิธีกรอย่างโกตินะครับไปช่วยทำหน้าที่ให้นะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจะมีเซอร์ไพรส์นะครับที่เตรียมไว้มอบให้กับเจ้าสาวแบบครบรสอีกด้วยครับไปฟังหนุ่มตั๊กกันครับ
28 กรกฎาคมครับดีเดย์เอราวัณครับผมเองก็บอก กับเขาตรงๆอะฮะว่า มันถึงเวลาแล้วนะที่เราสองคนต้องมา ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วฮะแล้วก็ บอกกับแฟนว่า อยากจะมีลูก สักหนึ่งคนนะฮะแต่ ผมขออย่างเดียว ถ้าลูกออกมาอย่าเป็นอย่างผมแล้วกัน
ตั้งงบไว้เท่าไหร่คะ
ตั้งงบไว้ เอาจริงๆเลยป่ะ 1.5 ล้านฮะคุณจ๊อบนิธิครับผมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวฮะแล้วก็ ประธานการจัดงานพี่นีโน่เมธานีครับผมเป็นประธานการจัดงานครับผม
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้าง
มีอยู่แล้วฮะมีอยู่แล้ว มีแน่ๆ ขอบอกเลยว่า มันต้องออกมาครบทุกรสชาติครับผม